ฟ้าสลัวครับมื้อนี้ สลัวสลัว ยังบ่แล้วก็ทงหน้าอยู่มาตัวนั้น นี่มองเหลืองๆดำไหม กกกิกไงคู่ทงคู่หน้า กกคำหวานครับบ่ตายย้อนกกขามตัวนี้ล่ะ หวานแห้งเด้ ติกี้ อันนี้กกปักตูมครับ เป็นหมากบ่เนาะปีนี้ ข้างๆมันก็บักข้อ ดำหน้าแล้ว ตามไปฟังนั่นอีก ฟ้ากับสีฟ้างามๆครับตรงให้ตรงหน้าอากาศดี บรรยากาศนี้หาซื้อไม่ได้นะครับ อยู่บ้านเฮาอย่างเดียว นกอีลุ่มห้องตุ้มตุ้มตุ้ม นกเขาขันยามมื้อเช้านกกาเว้าห้องยามมื้อเช้าแรงโอ้ยสะเนาะครับสะเนาะ สบายหู บ่มีเสียงรถเสียงลามารบกวน ไปแม่เติม กลับบ้าน เว้ายากเด้เว้ายากเด้ควานนี่นี่ อันนี้เขานายโยน มา ไถดำอีกยังให้กันนะ เล่มกา เล่มกาแรงๆใส่บ่ได้จังให้อยู่ เอาเด็กหน่อยมาดำหน้าซอยกันหน้า เด็กหน่อยตื่นไปเนาะเด็กหน่อยเด็กหน่อยปสองนี่ กะห้าง อย่าดูถูกเด้อนี่เด้อ แล้วหน้าย้อนเด้อ ติดสูบน้ำขึ้นมานี่ เนี่ย ให้สิได้อยู่เนี่ย นั่นดิ น้ำมีอยู่ นี่ก็จะไถดำซะตัว บรรยากาศยามเช้า มาดูข้าวนาโยนนะครับ อันนี้ดำ ดำไม่ ยังไห้บ่นอ มายำเข่า เดี๋ยวนะโยน ขานแห้งลุกหรือยังลุกหรือยัง ตื่นหรือยังอ๋อตื่นแล้ว โอ้ยพี่น้องเอ้ยตอนโยนนี่ลมไม่ดีอะไร ไม่อยากลุกอยากย่อ เริ่มแล้ว เริ่มลุกแล้ว น่ะน่ะน่ะ พาเขา นี่เขาหน้าดำ น้ำเขียวปื้อปื้อ ไหนบรรยากาศทุ่งนาเฮา โอ้นกอีหลุ่มกับบี้ อยู่นี่แหละ ลมเย็นสวยๆ ตามเขาก็เสร็จกำลังยก เติมกลับบ้าน ไปใส่ก็ไปน้ำมาก็ได้ ยานในห้องรักดี ตุ่มตุ่มตุ่ม เสียงอีหลุม ตุ่มตุ่ม ก็คือว่ามีสองตัวแล้ว นี่เป็นหน้าดำ หน้าเป็นหน้าดำครับ หน้าฟังข้างๆนี่เพิ่นหยิบเป็นหน้าวาน เหลืองๆพันข้าวไร้เม็ด ฉีดยาฆ่าหญ้าครับ ตรงข้าง ของเขาจะเป็นสีเขียวๆ ของบ่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้า ดำเอง กินเอง ต้นเขากำลัง แตกกอกำลังสิยาย